ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้น ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง จันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ ดาวพุธโคจรร่วมกับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำ แล้วก็อยู่ในเรือนที่เป็นเรือนราศีมีนเป็นธาตุน้ำด้วย เล็งลัคนาราศีกันย์อยู่ และก็ดาวอีกดวงหนึ่งนะครับ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ก็รวมทั้งหมดเป็นสามดวงคืออาทิตย์พุธและศุกร์เล็งลัคนาราศีกันย์ ประกอบกับมีดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหูและดาวอังคารตีโกนนะครับ ถึงชาวลัคนาราศีกันย์ก็ถือว่า ชาวลัคนาราศีกันย์ยังมีความเข้มแข็งในชะตานะครับอยู่ การติดต่อประสานงานการทำมาหากินต่างๆในสัปดาห์หน้านี้นั้น นะครับ ถ้าไม่นับวันพฤหัส นะครับ และก็วันศุกร์สองวันนี้นะ วันอื่นๆดีเกือบหมดเลย แสดงว่าในสัปดาห์หน้านี้วันพฤหัสกับวันศุกร์เป็นสองวันที่ไม่ค่อยดี นะครับ ถือว่าเป็นสองวันที่ชาวลัคนาราศีกันย์คงจะต้องเลี่ยง เลี่ยงในการใช้ในการติดต่อประสานงานต่างๆ เช่นถ้าคุณจะไปพบกับลูกค้า อืม คุยกันไม่จบหรอก ปิดงานไม่ได้ นะครับ หรือว่าคุณกำลังจะไปสมัครงานใหม่ หรือว่ากำลังจะไปพบผู้ใหญ่ สองวันที่บอกนี้เป็นสองวันที่ เซ็ง นะครับ ไม่ได้ผล ติดต่อไปก็ไม่ได้ความ ติดต่อไปก็ไม่ได้มีหาเหวอะไรกลับมาหรอกนะครับ ฉะนั้นเว้นไปเลยในวันพฤหัสกับวันศุกร์ นอกจากนั้นแล้วที่ผมไม่ได้เอ่ยถึง ล้วนแล้วแต่เป็นวันที่ให้คุณประโยชน์กับชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งสิ้นนะครับ อย่างไรก็ตาม อย่างไรก็ตามนะครับ วันจันทร์วันอังคารเป็นสองวันแห่งการเริ่มต้นที่ดี ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์จะติดต่ออะไรต่างๆที่เป็นการสื่อสารกับบุคคลที่เป็นบริวาร จะได้รับการสนับสนุนอย่างดี บริวารจะช่วยเหลือคุณอย่างดี หรืออย่างน้อยที่สุดคือเขามีอะไรต่างๆที่จะแนะนำให้คุณเองนั้น แฮปปี้ขึ้นนะนะครับ วันจันทร์วันอังคาร วันพุธเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีกันจะสับสนในเรื่องของความรักและเรื่องส่วนตัวเล็กน้อย เหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณขบคิดทำให้คุณไม่สบายใจนะครับ ในช่วงวันพุธ พฤหัสศุกร์ผมบอกไปแล้วว่าเป็นสองวันที่ไม่ดี นะครับ ก็ยังอธิบายให้ฟังตรงนี้ว่าสองวันนี้ให้เลี่ยงในการติดต่อประสานงานที่สำคัญสำคัญทั้งหมด แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย เหมือนกับมันจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องเครียดๆเข้ามา ขับรถขับราระวังนิดหนึ่งนะครับ เสาร์และอาทิตย์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันเป็นเสาร์และอาทิตย์ที่ดี เป็นเสาร์และอาทิตย์ที่คุณจะเบิกบานสำราญใจ หลังจากที่ นะครับ หลังจากที่คุณเครียดมาในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์ พอเข้าเสาร์กับอาทิตย์ปั๊บ ก็เป็นสองวันที่คุณใจแฮปปี้มีความสุข การเงินการทองก็จะดูเหมือนกับคล่องตัวยิ่งขึ้น ติดต่ออะไรก็ตามดูเหมือนกับเอ่อมันราบรื่นยิ่งขึ้น ฉะนั้นผมพยากรณ์มาให้ถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณฟังโดยละเอียด คุณจะเห็นว่าสัปดาห์หน้านี้จะมีชัดๆเลยสองวันก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์ เป็นสองวันที่ไม่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ของชาวลัคนาราศีกันนั้น ถ้าจะขยับอะไรก็ตามในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องอธิบายให้ฟังว่าดาวพฤหัสยังคงอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเอ่อเป็นนิจ นะครับ แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ เสาร์ไปโยกกับดาวศุกร์ มันก็ยังมีความไม่ลงตัวในด้านความรู้สึกด้านจิตใจอ่ะ มีความรู้สึกระแวดระวัง มีความรู้สึกอึดอัดใจกับพฤติกรรมของคู่ครองบางอย่าง หรือมีความรู้สึกอึดอัดใจกับคนที่คุณกำลังคุยด้วย มันทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ กังวลใจยังไงไม่รู้ชอบกล เออ นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีกับดวงรายสัปดาห์ สวัสดีนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล